สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม woblox กันนะครับ แต่ขอโทษนะครับที่ต้องเป็นหน้าจอแบบนี้เพราะเกมมันเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้โทษเกมนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังติดเกมนี้อยู่เพราะว่ามันสนุกดีนะสำหรับผมอะ และตอนนี้ฝั่งสีม่วงกำลังต่อสู้กับฝั่งสีแดงดำ หรือดำแดง ไม่ใช่ โอเค เอ้ยเดี๋ยวนี่ เอ้ย นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกำลังโดนสีดำยึดนิดหน่อย โอเค ต้องไปดูหน่อยสิ โดนสีดำยึดไป 5% แดงดำยึดไป 5% และอันนี้เดี๋ยวก็ต้องโดนยึด ช่วย แต่เดี๋ยวผมจะให้อันนี้
ก็ยืนอยู่นะ
อันทมิตร แล้วให้สองอันนี้สู้กันอย่างเดียวแล้วกันนะ มาดูหน่อยสิ เอ้ยจะชนะอย่างรวดเร็วไม่ได้ มันจะกลับมาชนะอย่างรวดเร็วไม่ได้ ไม่ได้ นี่ไว้นะมันยึดได้ 50% ของฝั่งนี้ละ ไป ก็ไม่ หรอก ไอ้สีม่วงนี่ไปปะทะกับสีนี้แล้ว ยึดดินแดนของเรากลับมาฉันอุตส่าห์เชียร์แกสุดชีวิตเลยนะเฮ้ย เสียใจ เอ้า สู้ สู้ยึดดินแดนของแกกลับมา สีม่วงแกต้องชนะ เอ้ย เจนี่สีม่วงกับสีดำแดงกำลังสู้กันอยู่เหรอ อยู่บนภูเขาซะด้วย โอเค เหมือนว่าสีม่วงจะเสียเปรียบแพ้สีดำแดงมาโคตรเยอะเลย งั้นผมมีวิธีแก้ นั่นก็คือ
ตอนเราเล่นนอนสู้ไปกี่คนนะ
ใช่ ผมจะทำอย่างนี้แหละ แล้วก็ให้อันนี้ไปบุกโจมตีอันนี้เดี๋ยวนี้ และมันก็จะ และมาดูหน่อยซิว่าผลจะเกิดอะไรขึ้น และนี่ก็คือส่วนทั้งหมด และนี่ก็คือหนึ่งในประเทศที่ผมคิดว่านี่น่าจะสงบสุขที่สุด ไม่สงบสุขอีกต่อไป โอเค ผมจะมาสร้างแผ่นดินเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกันนะ ย้ำอีกทีนะครับ นี่คือเกม woblox ออกนอก โอ้ย ติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย ขอให้เสียงไม่เข้ามาในคลิปด้วยเถอะ เดี๋ยวแป๊บๆนึงนะ กลับมาละ ไอ้เราแปลกใจผมกินขนมอยู่ อร่อย เดี๋ยวสร้างเกาะใหม่ตรงนี้แล้วก็จะเพิ่มคนไว้ในตรงนี้ และดูสิมันเป็นแค่ดินเปล่าๆในไม่ช้า อีกแป๊บเดียวเท่านั้นก็จะ กลายเป็นทุ่งหญ้าซาวาโน แอฟริกา อาราตา โอเคไปดูสงครามนี้ต่อดีกว่า ให้ดูหน่อยเฮ้ยโดนยึดกลับเร็วเหรอเฮ้ยเร็วจัง เดี๋ยวก่อน ให้อันนี้ปลุกไปโจมตีอันนี้เลยดีกว่า นี่ใช่เอาทหารไปโจมตีอันนี้เลย ต่อสีม่วงก็รีบเอาทหารไปบุกโจมตีมันหน่อยสิฟ้า เร็ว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  ให้อยู่เขตแดนมา อยู่เขตแดนขึ้นไปกี่เขตแดนเลยนะใกล้จะถึงเขตแดนหลักมันแล้วโอ้โหโอเครู้แล้ว ทำไมทหารมันเยอะจังฟ้า ก็แต่กองกำลังเราก็เยอะกว่ามันนี่แหละแต่ว่าไม่ไปสู้ เฮ้ยไปสู้หน่อยสิ ผมกำลังรบไปสู้หน่อยเดี๋ยวประเทศแกล่มสลายหรอก สาเหตุที่ผมเชียร์ประเทศนี้เพราะว่ามันเป็นประเทศแรกที่ผมสร้างมา ซึ่งสมัยก่อนมันแค่อันประมาณนี้เนี่ยเหลือนี่แค่เนี่ย จะมองแค่นี้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นประเทศที่โคตรยิ่งใหญ่เพราะว่าพระเจ้าเข้าข้างเขา เดี๋ยวก่อน จะแพ้อย่างนั้นเหรอ หลงนี่ไป ก่อกบฏ ก่อกบฏแบบถูกกฎหมายด้วยในสีม่วงยึดคืนยึดคืนยึดตรงนี้คืนเลย โอ้แหลกยัง เมื่อกี้ทำไมแหลก แหลกอีกแล้วโอเค ไอ้สีม่วงกำลังยึดฝั่งนี้คืนได้ และสีม่วงสู้ๆ ไอ้สีม่วงจะชนะไหมสีแดงก็กำลังจะยึดตรงนี้จาก แต่พวกนี้ตอนนี้สีม่วงยึดตรงนี้คืนแล้วสีแดงกำลังจะยึดฝั่งนี้คืนและทำให้ฝั่งนี้นั้นได้เสียเปรียบอย่างยิ่ง ยิ่งนัก เพราะฉะนั้นฝ่ายที่จะชนะนั่นก็คือฝ่ายนี้แล้วกันนะ นี่โหสีม่วงอย่างใหญ่ยึดเกือบทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย เล็ดก่อทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยโอ้โห แล้วแก อาจจะต้องล่มสลายฮะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ งั้นตรงนี้สงบศึกแล้วกัน ยอมสงบศึก นี่คือประเทศที่สงบมากแต่ว่าผมจะทำการ
เอาต้นนมแพะ
เอาเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมเอาก่อกบฏไปแล้วนะ น่าจะเป็นเพราะแพ้แต่คราวนี้ไม่แพ้เนี่ย
ลูก
นะ